สวัสดีค่ะเด็กๆ KruLinInner วันนี้มากับเกม phonic short sound O อเช่นเคยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ D O G dog เฉลย ข้อ A dog สุนัขค่ะ L O G lock เฉลยข้อ B lock ขอนไม้ค่ะ T O P top เฉลยข้อ B top ลูกข่างค่ะ M O P mop เฉลยข้อ B mop ไม้ถูพื้นค่ะ B O X box เฉลยข้อ C box กล่องค่ะ H O T hot เฉลยข้อ A hot แปลว่าร้อนค่ะ F O X fox เฉลย fox สุนัขจิ้งจอกค่ะ D O T dot เฉลยข้อ A dot แปลว่าจุดค่ะ P O T pot เฉลย ข้อ A pot แปลว่าหม้อค่ะ N O T not เฉลย ข้อ C not แปลว่าไม่ค่ะ จบแล้วนะคะเด็กๆ เป็นไงล่ะคะ สนุกไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบเกมนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูลินด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ